สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวคุโรซากิอิจิโกะในเวอร์ชั่นปีใหม่นะครับฉลองครบรอบปีใหม่ปี 2023 นะครับ อาจจะช้าไปหน่อยสำหรับการรีวิวเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันบังเอิญนะจังหวะพอดีเป๊ะนะครับตู้ของอิจิโกะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทำคลิปสรุปตู้ไปแล้วแต่เพื่อนๆคนไหนที่เปิดได้มาเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าจะปั้นดีหรือเปล่าจะเอาไปใช้จริงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูพร้อมกันนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันเลยเนาะสำหรับอิจิโกะเนี่ยในเวอร์ชันนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยออกแบบมาด้วยรูปแบบตัวละครสีฟ้านะครับสาย skill จะเน้นค่า SP เป็นหลักเนาะซึ่งค่า SP เนี่ยอยู่ที่ 847 หน่วยที่เลเวล 200 นะครับตัวของอิจิโกะเนี่ยจะเป็นผู้สังหารยมทูตด้วยเนาะจะตียมทูตได้รุนแรงขึ้นนะครับในส่วนของลิงก์ที่อิจิโกะได้รับจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ 12% นะครับในส่วนของคุณสมบัติท่าโจมตีของอิจิโกะเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็นรูปแบบการโจมตีสีแดงหรือก็คือการโจมตีระยะประชิดนั่นเองแล้วก็อิจิโกะจะมีในเรื่องของสถานะผิดปกติติดอ่อนแรงด้วยเช่นกันนะครับสามารถทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้เนาะแล้วก็ในส่วนของถ้าไม่ตายเนี่ยนอกจากจะทำให้ศัตรูติดอ่อนแรง 100% แล้วยังทำให้ตัวเราและเพื่อนร่วมทีมสามารถตายแล้วฟื้นคืนชีพมาได้1ครั้งด้วยนะครับในส่วนของ passive ที่อิจิโกะจะได้รับนะครับจะมีในเรื่องของทีมปาร์ตี้ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้นะครับฟื้นฟูเลือดเมื่อเข้าสู่ field เลยนะครับแล้วก็ passive ต่อไปไม่สนใจการการ์ดการโจมตีระยะประชิดไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดนะครับก็เอามาแหกกฎนั่นแหละอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับไม่ติดแช่แข็งด้วย 100% นะครับถ้าเกิดด่านนั้นมีบ่อน้ำแข็งมี monster ที่โจมตีเป็นน้ำแข็งคุณไม่ต้องกลัวเรื่องสถานะผิดปกติน้ำแข็งเลยเพราะว่าคุณจะไม่ติดแช่แข็งนั่นเอง ในส่วนของ ability ที่อิจิโกะจะได้รับบ้างนะครับสำหรับ ability ที่อิจิโกะจะได้รับเนี่ยจะมีในเรื่องของความแรง skill และความแรงท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอย่างละ 40% เนาะตัวของอิจิโกะนะครับเป็นตัวละครที่ออกแบบมาสามารถช่วยในการฟาร์มได้ดีนะครับเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยจะเพิ่มในการ drop น้ำหอมสีแดงขวดเล็ก 5 ขวดด้วยกันนะครับและนอกจากนั้นยังมี drop ในเรื่องของหยาดน้ำสีแดง 30% อีกด้วยนะครับก็เหมาะสมกับการลง raid boss เลยเพราะว่าถ้าเกิดไปลง raid boss เนี่ยเราจะได้ทั้ง 2 อย่างทั้งน้ำหอมและหยาดน้ำนั่นเองนะครับเบิ้ล hit skill บวก1นะครับเมื่อศัตรูติดอ่อนแรงจากอิจิโกะเนี่ยติดนานขึ้น 5 วินาทีทีมปาร์ตี้ ability นี้ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้ของเรานะครับตัวละครสีฟ้าความแรง skill เพิ่มขึ้น 20% อันนี้ถือว่าดีมากเอามา sup ตัวเองเอามา sup ทีมได้นะครับลดค่าป้องกันศัตรูด้วยหลังจากที่ศัตรูถูกท่าไม้ตายจากอิจิโกะเนาะต่อให้โดนน้อยเดินเยอะไม่เป็นไรนะครับขอให้มันโดนสักหนึ่งครั้งนะครับศัตรูจะถูกลดค่าป้องกันทันทีนะครับตั้งแต่ฮิตแรกที่เขาโดนหลบฉุกเฉินบวกอีก2ครั้งทำให้อิจิโกะเนี่ย พลิ้วประมาณหนึ่งนะเขาหลบได้ทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะครับสำหรับอิจิโกะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคัมภีร์ของอิจิโกะบ้างนะว่าผมจะแนะนำคัมภีร์อิจิโกะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ในส่วนของคัมภีร์ของอิจิโกะนะครับแน่นอนเขาเป็นสาย skill ผมจะให้ขึ้นต้นด้วย SP นะครับตามด้วย FCS แล้วก็ตามด้วย ATK ที่ช่องที่ 3 นะครับปิดท้ายช่องสุดท้ายเนี่ยที่ SP 3 ดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับตัวละครสาย skill นะครับ มาดูในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับสำหรับเครื่องประดับเนี่ยแน่นอนสาย skill นะครับเน้นในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณเป็นหลักเลยนะเน้นในเรื่องของค่า SP เป็นหลักเพราะว่าจะมาช่วยในเรื่องการบวกความแรง skill บวกความแรงทำให้ตายขึ้นไปด้วยนะครับก็ออฟลองเอาเป็นบวกพลังกดดันวิญญาณ 30% นะและผมจะใส่ตีมุดดินด้วยนะครับเผื่อเจอ monster ที่มันมุดดินอยู่เนาะในส่วนของลิงก์นะครับต้องบอกก่อนว่าลิงก์ของอิจิโกะผมเนี่ยผมไม่ได้ทำในเรื่องของลิงก์สล็อตน้ำหอมเลยเพราะฉะนั้นผมสามารถใส่ปนเปทุกๆสีไปมั่วซั่วได้หมดนะเพราะว่าผมไม่ได้โบนัสค่าพลังน้ำหอมเลยซึ่งที่ผมไม่ได้ทำน้ำหอมไม่ใช่ว่าตัวเขาอ่อนแต่อย่างใดนะแต่เพราะว่าผมมีตัวละครที่ใช้งานเหมือนกันอยู่แล้วนะครับที่ผมปั้นไว้แล้วด้วยก็เลยไม่ได้ปั้นอิจิโกะไว้เนาะ ลิงก์นะครับผมจะแนะนำใส่ไปในเรื่องของลด cooldown เป็นหลักนะครับสำหรับดันที่มันเล่นยาวๆนะผมแนะนำว่าเป็นลิงก์ลด cooldown เนี่ยถือว่าทำให้คุณรี cooldown skill ได้ไวมากถ้าเกิดคุณมีลิงก์ในจำพวกที่มันได้2 ability ด้วยกันอย่างของแชทเนี่ยจะได้ลด cooldown แล้วก็ได้เลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% ผมแนะนำให้ใส่แบบนี้นะครับลด cooldown เป็นหลักแล้วก็หาความแรงเพิ่มเข้ามาได้จะดีมากครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมกันบ้างนะสมมุติว่าเพื่อนๆจะทำแล้วกันสำหรับอิจิโกะที่ผมแนะนำหลักๆเลยนะอันนี้คือได้ใช้ทั้งคู่เลยเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% กับลดเกราะนะครับลดเกราะคุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่มันมีในเรื่องของ ability อยู่แล้วหรือเปล่ามันไม่ซ้อนทับกันนะครับสำหรับ ability ลดเกราะถ้าเกิดคุณมาทำให้น้ำหอมอีกแล้วตัวเขามีอีกเนี่ยมันจะกลายเป็นลดเกราะเลเวล2นะครับจะทำให้ศัตรูที่ถูกการลดเกราะเนี่ยมันยวบลงกว่าเดิมนะเปอร์เซ็นต์ที่การลดเนี่ยมันเยอะมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ถือว่าดีมากเพราะอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่คุณได้ใช้ใน raid boss อยู่แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะดึงประสิทธิภาพของอิจิโกะได้แบบสุดๆนะ ลง raid boss นะครับมัน sup ทีมเพื่อนได้มันได้ในเรื่องของการ buff ด้วยได้เรื่องของการ drop ด้วยสำหรับอิจิโกะนะครับ มาดูในส่วนของ gameplay ของอิจิโกะกันบ้างนะครับเราจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเลยเนาะการโจมตีปกติก็จะเป็นการเอาค้อนครั้งเนี่ยเอาค้อนเนี่ยทุบไป4ครั้งด้วยกันนะเอาค้อนฟาดนะครับเนี่ย1 2 3 4นะครับ skill หนึ่งเป็นการรวบไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิดนะครับต้องระวัง monster ที่อยู่ข้างหลังนิดนึงนะเพราะว่าการโจมตีของอิจิโกะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับ skill 2 bomb นะครับระเบิดข้างหน้าเช่นกันนะเป็นวงกว้างนะครับตัวละครที่อยู่ข้างหลังถามว่ามีโดนไหมก็มีโดนนะครับแต่ใช้คำว่าโดนเฉียดๆแล้วกันมันไม่ได้โดนเยอะขนาดนั้นอารมณ์เหมือนที่ระเบิดเมื่อกี้เห็นปะจังหวะรวบไม่โดนแต่ระเบิดครั้งสุดท้ายโดนนะครับทั้ง2 skill เลยนะทั้ง skill 1ทั้ง skill 2นะครับแนะนำให้ปล่อยแบบเล็งข้างหน้าเป็นหลักนะครับข้างหลังมันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ ส่วน skill 3ทั้งจอนะครับก็ใช้ง่ายๆสำหรับ skill 3นะ skill 2 bomb ในเรื่องของการเล็ง skill ของอิจิโกะทั้ง3 skill ไม่ยากเลยนะครับใช้ง่ายมากเล็งไปข้างหน้าระเบิดระเบิดข้างหน้าอย่างเดียวนะสำหรับ skill ของอิจิโกะเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหม skill 2นี่ก็กว้างเอาเรื่องเลยนะครับ skill 3ทั้งจอเห็นปะว่าการออก skill ของอิจิโกะใช้ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดคุณปั้นมาแรงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณปั้นมาผมเชื่อว่าการเคลียร์ monster 1ชุดต่อ1 skill ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับส่วน skill 2ถ้าเกิด monster มันอยู่ติดกันมากๆเนี่ยมันสามารถกินได้หมดด้วยที่รำคาญก็คือเนี่ย จะเจอ monster เนี่ยมันชอบวิ่งมาข้างหลัง <laughs> มันชอบวิ่งมาตอนที่เราออก skill พอดีแล้วมันไปอยู่ข้างหลังอันนี้คือสิ่งที่น่ารำคาญนะครับก็ มันเป็นปัญหาของ skill ที่ปล่อยไปข้างหน้าอยู่แล้วสำหรับไอ้พวกนินจานะยิง skill ที่ปล่อยไปข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยเจอนินจาวิ่งอ้อมหลังก็สวยๆนิดนึงนะครับถ้าไม่ตาย ไอ้นี่เขาเรียกว่าเล่นอะไรสักอย่างเป็นเทศกาลของญี่ปุ่นใช่ไหมที่เล่นตอนปีใหม่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับใครมีข้อมูลก็สามารถบอกเพิ่มเติมได้นะ เราจะมาเล่นในหยาดน้ำอีกตาหนึ่งนะครับท่าหนึ่งเขาปาลูกข่างนะพูดง่ายๆ gameplay ของอิจิโกะเนี่ยมันเป็นการละเล่นของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับนึกว่าดาบฟันวิญญาณของเคียวราคุ <laughs> นะก็ปีใหม่นั่นแหละเป็นเทศกาลปีใหม่นะครับอิจิโกะนี่เห็นไหมเขา dash ได้3รอบนะครับก็พิ้วเลย นี่ skill ในเรื่องของความกว้าง skill เนี่ยไม่มีปัญหานะคุณปั้นมาแรงๆผมบอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับเล่นใน raid boss ก็ดีด้วยนะเพราะว่า gameplay เนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับคุณปล่อยใส่บอสระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มไปนะ นี่ ไม่ตายไปโอ๊ยโอ๊ย อ้าวผมกดทำให้ตายไม่ออกเมื่อกี้เลื่อนรถเลย <laughs> ลิงก์แชทหายนะครับแบบนี้คือลิงก์แชทหายเลยเพราะว่าลิงก์แชทเนี่ยต้องเลือดเต็มเนาะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ทำให้ตายหน่อยกันเอาไว้ safe safe หน่อย คอนทุบเขาเรียกว่าเกมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตีโป๊ะ อ่ะเจอบอส เดี๋ยวมาดู ทำไมตายอีกทีหนึ่งนะมาดูความสวยงามของทำไมตายเขากัน แล้วเขาก็เอาค้อนของเล่นตี monster <laughs> โอเค
楽勝だぜ。今年はだるま落としでパーッと盛り上がろうぜ。
โดยภาพรวมของอิจิโกะนะครับต้องบอกเลยว่าอิจิโกะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะเป็นตัวละครหนึ่งที่มันดูดีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยพี่ผมได้มาจากตู้ล่าสุดนี้ผมจะต้องปั้นหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครที่มัน drop น้ำหอมสีแดงนะครับน้ำหอมเล็กสีแดงแล้วก็หยาดน้ำสีแดงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปั้นอิจิโกะไว้นะครับเพราะอิจิโกะเนี่ยสามารถ drop 2อย่างได้ ในตัวเดียวนะครับแน่นอนว่าการที่คุณ drop ทั้งน้ำหอมเล็ก แล้วก็หยาดน้ำพร้อมกันเนี่ยมันจะส่งผลในการลง raid boss ได้ดีนะครับทำไมผมถึงต้องย้ำคำว่า raid boss บ่อยๆ เพราะว่าตัวละครที่มันสามารถ drop น้ำหอมและ drop หยาดน้ำได้ในตัวเดียวเนี่ยมันไปลง raid boss แล้วคุ้มครับเพราะว่า ability ในการเพิ่ม drop พวกนี้เนี่ยมันสามารถส่งผลได้ในดัน raid boss และนอกจากนี้อิจิโกะยังคอย sup เพื่อนได้ในเรื่องของ damage จาก ability เนาะที่เพิ่มความแรง skill ให้ตัวละครสีฟ้า แน่นอน raid boss คุณลงเนี่ยมันสีฟ้าทั้งตี้อยู่แล้วมันกำหนดเป็นสีเดียวเท่านั้นไม่สามารถใส่สีผสมได้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะยังมีลดเกราะมาให้ ถ้าเกิดคุณไปทำ ability น้ำหอมที่เป็นโบนัสแล้วทำเป็นลดเกราะอีกบอสเจอลดเกราะ2ขั้นนะครับไม้ตายอิจิโกะเนี่ยดีมากๆโคตรคุ้มเลยในการกดทำให้ตาย1ครั้งเพราะอิจิโกะทำให้เพื่อนของเราติดสถานะสามารถฟื้นคืนชีพได้ทำให้บอสติดอ่อนแรงบอสจะถูกการโจมตีแรงขึ้นในช่วงขณะที่ติดอ่อนแรงอยู่แถมอิจิโกะยังมีลดเกราะมาอีกทำลดเกราะ2ขั้นไปบอสยวบมากส่งผลให้ทีมเราทำความเสียหายใส่บอสใน raid boss ได้มหาศาลนะครับและ skill ของอิจิโกะเนี่ยมันไม่ได้เป็น skill พวกไถเลยเพราะฉะนั้นมันใช้กับบอสที่อยู่นิ่งๆได้ดีระดับหนึ่งนะครับอิจิโกะเลยเป็นตัวละครที่เหมาะมากในการลง raid boss แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเทสซาซันเกสึฟ้าอยู่แล้วแล้วคุณไม่ได้มีทรัพยากรเยอะคุณไม่อยากเปลืองของคุณจำเป็นต้องอัพอิจิโกะไหมก็ไม่จำเป็นคุณใช้เทสซาซันเกสึฟ้าไปก็ได้เทสซาซันเกสึฟ้าเนี่ยเขาจะครบวงจรกว่าอิจิโกะเพราะตัวนั้นจะมีในเรื่องของการ drop น้ำหอมใหญ่มาด้วยและตัวนั้นจะแรงกว่าอิจิโกะแบบ ระดับหนึ่งเลยนะครับอิจิโกะไม่ใช่ว่ามันเบาเหมือนตดนะ <laughs> ต้องบอกก่อนอิจิโกะเขาก็มีความแรงอยู่นะครับแต่ว่าความแรงของเขาเนี่ยคือมันดูธรรมดามันไม่ได้แรงเหมือนตัวละครที่แบบมี boost HP 80 มีเปิดเกณฑ์หรือมีเบิ้ลฮิตเยอะๆอะไรพวกนี้ไม่ใช่ขนาดนั้นอิจิโกะเป็นตัวละครที่แบบปกติพื้นฐานที่มีความแรงระดับพื้นฐานนะครับไม่ได้แรงเวอร์ไม่ได้แรงอะไรมากแต่ว่ามีส่วนองค์ประกอบในการช่วยทีมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ability ก็ boost ให้ทีมได้นะครับทำฟื้นคืนชีพให้ทีมได้ทำอะไรพวกนี้ให้ทีมได้อีกนะครับอิจิโกะมันเลยเหมาะมากในการลง raid boss ถ้าเกิดเพื่อนๆมีทรัพยากรในการทำสมมติเพื่อนๆมีทั้งเทสะฟ้าทั้งอิจิโกะฟ้านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองปั้นอิจิโกะมาใช้ผมมองว่าปั้นมาก็ไม่เสียหายนะครับคุณปั้นมาสัก15ก่อนก็ได้ลองดูเชิงดูว่าคุณปั้นมา15แล้วโอเคไหมใช้ได้หรือยังถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นคุณก็ปั้นแค่15ไม่ต้องไปต่อก็ได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุโรซากิอิจิโกะนะครับหลายคนอาจจะแบบไม่ได้มองเห็นค่าอิจิโกะร่างนี้เท่าไหร่นะบางคนได้มานึกว่าเกลือผมบอกเลยว่าตัวนี้มันไม่ได้เกลือขนาดนั้นต่อให้คุณมีตัวละคร drop ที่มัน ซ้ำกันแล้วก็จริงแต่ว่าเวลาคุณไปเล่นคนเดียวคุณอาจจะใส่ ทับกันก็ได้นะใส่เป็น3สล็อตให้มัน drop เพิ่มหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับคุณใช้ในแง่นั้นก็ได้นะครับส่วนในเรื่องปั้นไม่ปั้นอันนี้คุณลองไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีตัวจริงๆผมแนะนำให้ปั้นอย่างมากถ้าคุณไม่มีเทสะฟ้านะครับแต่ถ้าคุณมีเทสะฟ้าอยู่แล้วไอดีคุณต้องลองคิดดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตัวผมก็ไม่ได้ปั้นด้วยเช่นกันช่วงนี้ของผมขาด ใครที่มีของเยอะก็ปั้นๆเขาได้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาร่วมจอยสามารถมาร่วมสมัครสมาชิกช่องผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนช่องผมมาโดยตลอดถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้มีการพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ